ตอนนี้เรามาเป็นครีเอเตอร์เราเป็นผู้กำกับ เราเป็นนักแสดงเรามาอยู่ในโลกมายาที่เราต้องแสดง ต้องจัดฉาก ต้องปั้นน้ำเป็นตัว ถูกไม่ถูก เออถ้าพวกเจ้าบ่ฮู้จักจุดนี้เจ้าก็สิยากไปหน้าบัดนี้อาจารย์ยากนำเลี้ยงหลานบ่ได้ลงคลิปนำหมู่ดอกไลฟ์สดก็ไลฟ์บ่ได้หลานหายโอ้ยเบื่อดิยามใดล่ะสิผ่าน หกหมื่น นาทีนำเขาว่าซั่นนั่นเห็นบ่เพราะไม่รู้คำว่าคอนเทนต์คืออะไร และก็ขาดการรับรู้จากผู้อื่นที่ถูกต้อง ขาดคนแนะนำขาดคนแนะนำและก็ไม่ได้ดูข้อมูลที่มันถูกต้อง ไปดูแต่สิ่งที่ไม่ถูกต้องโอ้เขาเจ้าถอดกางเกงในแม่อาจารย์สองสามล้านวิวแม่ยายเฮ็ดสิคือบ่ฮู้ว่าซั่นโอ้ยายเจ้าจะมาให้ตัวเดียวเด้อเออบ่ได้เลยยายยายเฮ็ดนำเขาบ่ได้แล้วเฮ็ดจังได๋แล้วมันจังสิมีวิวหลายเขาเฮ็ดคือหลายแท้เขาคือได้วิวหลายแท้เพราะว่าเห็นไหมทำให้คนแก่ใจแตกทำให้คนแก่เริ่มจะคิดมั่วๆซั่วๆที่จะทำอะไรแผลงๆออกมาแล้วก็ต้องฝากกันไว้นะครับว่าช่วยดูแลกันคุณอยู่ในกลุ่มเนี่ยมันก็มีหลายอาจารย์อยู่ที่ว่าจริตคุณน่ะชอบกลุ่มไหนแต่ผมจะขอเตือนว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามให้คุณอิงนโยบายของ Facebook อิงนโยบายของ YouTube อิงนโยบายของ TikTok ไว้ก่อนอย่าไปอิงความรู้สึกหรือเพื่อนพาทำคนที่เป็นมืออาชีพเขาจะบอกเลยว่าคุณต้องสร้างตัวตนแต่ถ้าเป็นอาจารย์แผนกคิดเองว่าตัวเองเก่งอ่ะจะไม่บอกให้คนอื่นสร้างตัวตนจะบอกให้คนอื่นทำอะไรก็ได้ลงไปนะครับเดี๋ยวมันก็ดังมันอยู่ที่ เอ ไอ พุ่นเจ้าลงดีปานใดก็ตาม เอ ไอ บ่ดันเจ้าเจ้าก็บ่ขึ้นเจ้าลงไปเจ้าไทยยังไปก็ได้นี่ เอ ไอ มันดันมันก็ขึ้นเพราะฉะนั้นถ่ายไปโลดเนี่ยพวกนี้ไม่มีความรู้แล้วก็จะไม่บอกคุณให้สร้างตัวตนเพราะเขาไม่ได้มาจากการสร้างตัวตนเขามาจากคลิปฟุกๆแมนบ่บางคนเนี่ยได้เป็นครีเอเตอร์เพราะอะไรย่างไปหน้าอีพออีแมวก็เอ้ยไปเจองูจงอางพันกันถ่ายเสร็จแล้วอู้พี่น้องบ่เคยเห็นจักเทื่อปะทูตัวบางไงนึงพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะอู้ตัวน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพันกันพุ่นน่ะอ่าถ่ายไม่นานถ่ายสักประมาณ เจ็ดแปด วิเอาลงสิบล้านขออภัยนะถ้ามันไปโดนใครนะครับผมพูดไปลอยๆนะครับน่าจะไม่มีในนี้เนาะสิบล้านวิวผู้ติดตามเพียบเลยคืนเดียวบ่ฮู้ตัวซ้ำว่าเจ้าของดัง ใช่ไหม นั่นคือครีเอเตอร์โชคช่วย เขาก็ดังมาแบบไม่รู้เรื่อง ทีนี้พอมันดังมาคนรู้จักคนไปถาม เจ้าทำยังไง เจ้าเฮ็ดยังไง เจ้าถึงมีรายได้เฮ็ดยังไง เจ้าคือมีคนติดตามหลาย ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร เพราะว่ากูไม่รู้ แต่เมื่อกี้กูก็ไปถ่ายงู จะบอกว่าถ่ายงูก็ไม่รู้มันมาจากไหนวะ ก็ตามมาตามกลับนี่แหละ เพราะว่าอยู่ในกลุ่มก็บอกให้ตามมาตามกลับนะ เออ แล้วก็ไปเบิ่งหมู่ ก็เลยเอาสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ แต่ตัวเองกำลังทำอยู่เนี่ยไปบอกเขา ใช่ไหม ซุ่มเสื้อกับเสื้อได้บาทนี่ เออ โอ้ เราไปตามหมู่ เราตามมาตามกลับบัดได้แท้ มันถึงมียอดวิวป่านนี้ คำนั้นก็ถูกส่งต่อ ส่งต่อ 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 จนทุกวันเนี้ยคลิปประเภทเนี้ยยังหลอกหลอนเราอยู่ ตามมาตามกลับเนี่ย